สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานี้ไรมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้รู้สึกว่ามีพลังงานบางสิ่งบางอย่างนะคะเป็นพลังงานลี้ลับที่เขาเป็นห่วงคุณมากอยากจะมาสื่อสารกับคุณด้วยความรักและความเป็นห่วงคุณนั่นเองนะคะมาค่ะนี้เวลานี้เขาอยากจะมาสื่อสารกับคุณเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณที่เขาเป็นห่วงคุณเขาเป็นห่วงเรื่องอะไรของคุณค่ะมาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะเขาเป็นห่วงนะคะในเรื่องการเงินของคุณเวลานี้สิ่งที่คุณลงมือลงแรงไปไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดก็ตามแต่ให้คุณเตรียมรับแต่ความสุขให้โฟกัสในเรื่องความสุขคนในครอบครัวของคุณนั่นแหละค่ะและคนในธุรกิจการงานของคุณพลังงานลี้ลับนี้มาบอกว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ตอนนี้คุณอยากให้ครอบครัวของคุณมีความสุขอยากให้นะคะองค์กรของคุณขยับขยายมีความสุขมีกำไรงดงามเดี๋ยวธุรกิจองค์กรของคุณจะมีกำไรงดงามแน่นอนค่ะเพราะนี่คือ Four of Wands นั่นเองนะคะธุรกิจการงานที่คุณปรารถนาความสุขในบ้านของคุณและเงินทองกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาคุณพร้อมหรือยังคะที่จะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาณช่วงเวลานี้เวลาในเดือนธันวาแต่ถ้าคุณมาดูเรื่องหลังเดือนธันวาก็จะนับไปอีกเจ็ดวันหรือยี่สิบเอ็ดวันนั่นเองนะคะเพราะพลังงานลี้ลับนี้มาสื่อกับคุณโดยตรงคุณเป็นนักหัวการค้าเป็นนักเก็งกำไรอยู่แล้วเพราะนี่คือ Knight of Pentacles เงินทองกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณด้วยคุณทำธุรกิจเป็นนักเก็งกำไรเป็นนักเทรดหุ้นหรืออะไรก็ตามแต่การเงินกำลังทยอยเข้ามาหาคุณแต่เมื่อเงินเข้ามาแล้วจงใช้เงินแบบมีสตินั่นเองนะคะแล้วยังไงต่อคะพลังงานนี้เป็นพลังงานลึกลับที่เขาเป็นห่วงนะคะแล้วอยากจะมาสื่อสารกับคุณณตอนนี้เวลานี้เขามองคุณเป็นอย่างไรคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะณตอนนี้เวลานี้คุณมีจิตใจที่แน่วแน่คุณมีจิตใจที่มั่นคง Seven of Wands ค่ะนะคะตัวตนของคุณมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่คอยคุ้มครองคุณอยู่คุณตกน้ำไม่ไหลคุณตกไฟไม่ไหม้ขอให้คุณมีสติอยู่กับตัวเองสิ่งใดๆไม่สามารถมาทำลายคุณได้ มีบางสิ่งบางอย่างมาล้อมกรอบล้อมครอบทั่วอนัตตาของคุณให้คุณได้พ้นวิกฤตในชีวิตของคุณ แล้วสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ สิ่งดีนั้นหมายถึงว่าเรื่องการงานคุณจะได้เจองานที่ท้าทาย ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณได้จับงานที่ท้าทายอะไรที่คุณไม่เคยลอง ให้คุณเตรียมตัวไว้เลยค่ะว่าสิ่งนั้นมันจะนำพาให้คุณเกิดชื่อเสียงที่โด่งดังจนหาตัวจับยาก คุณจะกลายเป็นคนที่ยืนอยู่บนยอดเขานะคะ ให้คนอื่นเขาตบมือชื่นชมในความสามารถของคุณ เจ็ดไม้เท้านี้คือความสำเร็จโอกาสใหม่ๆทางเรื่องการงานที่กำลังเข้ามาหาคุณ งานใหม่เข้ามา โอกาสใหม่เข้ามา นั่นก็แสดงว่าเงินก็เข้ามาหาคุณด้วยนั่นเองต่อค่ะ บางท่านนอนไม่หลับนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณกำลังคิดในเรื่องแน่นอนล่ะค่ะ มันเป็นงานใหม่ มันเป็นโปรเจกต์ใหม่ มันอาจจะต้องทำให้คุณมีการแก้ไข หรือว่าบางคนมีความเป็นกังวลในเรื่องลูกของคุณหรือเรื่องอะไรก็ตาม ให้คุณพักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าไม่สบายไปหาหมอ แล้วจะเจอหมอดียาดีนั่นเองนะคะ พลังที่ไม่ดีกำลังจะหลุดพ้นออกไปจากคุณ นี่คือพลังงานลี้ลับนะคะ ที่เขาเป็นห่วงคุณมาก เขามาสื่อสารกับคุณ เขาเห็นคุณนอนไม่หลับนั่นเองนะคะ บางคนไม่ได้มีเรื่องอะไรนอนไม่หลับนะคะ แต่เผอิญนะคะ เสพโซเชียลมากเกินไป พอถึงเวลานอนไม่นอน ก็เลยกลายเป็นโรคบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ พลังงานลึกลับนี้มาสื่อกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้หญิง Queen of Cup พลังงานของคุณเต็มเปี่ยมล้นเหลือนะคะ นี่คือถ้าคุณเป็นคุณแม่ คุณมีบางสิ่งบางอย่างบุญกุศลที่คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คุณก็หวังให้ลูกคุณได้ประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกับคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เป็นคนโสด หรือผู้ชายที่เป็นคนโสดที่เข้ามาดูคลิปนี้ นี่คือพลังงานตัวตนของคุณ ด้วยบุญบารมีของคุณที่คุณสะสมมา คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนใจดี support พี่น้อง support ญาติ แต่เวลาคุณมีปัญหาญาติพี่น้องไม่สามารถช่วยคุณได้ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าเอ็นดูเขา เอ็นเราขาด แล้วพลังงานลี้ลับนี้ก็เลยรู้สึกเป็นห่วงและสงสารคุณว่าคุณอย่าเพิ่งไปเอ็นดูใครเลยนะคะ ให้คุณเอ็นดูตัวเองให้มากๆ เพราะว่าพลังงานลี้ลับนี้ ท่านเป็นห่วงและรักและเอ็นดูคุณนั่นเองท่านถึงมาสื่อสารและพลังงานบุญบารมีของคุณณตอนนี้เวลานี้ได้เต็มเปี่ยมแล้ว เต็มเปี่ยมจนรู้สึกว่าโอ้ทำไมแสงในตัวคุณคุณเดินไปไหนคุณก็เผื่อแผ่แสงบารมีของคุณนี้ส่งไปให้ผู้อื่นส่งไปให้ดวงจิตดวงวิญญาณที่เขามีความอ่อมความยมอยู่นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใด ณ ตอนนี้เวลานี้ นี่คือ The Fool ตัวตนของคุณ คุณกำลังจะได้ปลดล็อกจากทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ทำให้คุณอ่อมคุณยมณขณะนี้ นี่คือเก้านะคะ เก้าดาบ แล้วนี่คือ The Fool ความสำเร็จในชีวิตคุณ คุณอย่าลืม สิ่งที่แม่หมอบอกนะคะ ที่เอาดอกมะลิ ไปเทที่แม่น้ำไหลนะคะ ถ้าคุณได้เทที่แม่น้ำไหล หรือเป็นแม่น้ำแบบไหนก็ได้ ขอเป็นแม่น้ำไหล ใส่ดอกมะลิเก้าดอก ลงในแก้วคือหนึ่งคืน ให้อยู่กับคุณหนึ่งคืน แต่คุณต้องสวดมนต์ไหว้พระนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วคุณจะได้รับอิสระได้รับการปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ดอกมะลิก็คือความบริสุทธิ์ใจ ไปขอขมากรรมพระแม่คงคา คุณอาจจะทำบางสิ่งไม่ดี คุณก็เอ่ยไปสิ่งไหนที่คุณรู้สึกว่าพลังงานคุณ drop หรืออะไรก็ตามแต่ นั่นแหละค่ะ เราบอกเลยว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง คุณไปดูคลิปนั้น เราไม่พูดย้อนกลับกันนะคะ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง คุณไปดูวิธีการนะคะ แล้วคุณจะได้คำตอบ แล้วคุณจะถูกปลดล็อกจากทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งคุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนรอบรู้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณชอบท่องเที่ยว หา inspiration ใหม่ๆเข้ามาหาคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ สิ่งที่คุณทำ เราบอกแล้วว่า ไปทำตาม ถ้าคุณอยากขายที่ขายทางนะคะ ขายอะไรก็ได้เงินจะเข้ามาหาคุณ นี่คือ Knight of Pentacles เก้าเหรียญเก้าเหรียญคือการค้าขาย รายได้ที่มาจากการค้าขายการทำธุรกิจ คุณทำธุรกิจอะไร คุณจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ สิ่งที่คุณเจอมานะคะ หรือว่าธุรกิจงานใหม่ๆที่คุณจับใหม่ มันจะสำเร็จได้อย่างง่ายดายแบบเหลือเชื่อ เพราะนี่คือตำราโบราณแบบขอขมานะคะ พระแม่คงคาด้วยน้ำมนต์ที่คุณตั้งถวายตั้งจิตอธิษฐานถวายต่อองค์พระพุทธรูปที่อยู่บ้านคุณนั่นแหละค่ะ แล้วเช้าคุณก็นะคะ ไปเทน้ำนะคะ ต้องเป็นน้ำไหลน้ำทะเลหรือน้ำไหนก็ได้ แต่ต้องเป็นน้ำไหลนั่นเองนะคะ แล้วการเงินของคุณจะเกิดปาฏิหาริย์เงินจะเข้ามาหาคุณภายในเก้าวันค่ะ เพราะนี่เลยนี่คืออะไรคะ Knight of Swords แล้วนี่คืออะไรคะ Knight of Pentacles นั่นเองนะคะ ความสุขความยิ่งใหญ่กำลังเข้ามาหาคุณและการเงินการเงินล้วนๆเลยค่ะ ที่เข้ามาหาคุณนี้ แล้วยังไงต่อคะ พลังงานลึกลับที่เป็นห่วงคุณนี้ เขาอยากจะบอกอะไรคุณณตอนนี้เวลานี้เมื่อคุณลุ่งรู้ไว้แล้วว่า คุณจะมีเงินเข้ามา แล้วเงินนี้เป็นเงินก้อนใหญ่ เป็นเงินหลักแสน เป็นเงินหลักล้าน นั่นเองแล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะมาค่ะ My God ขอบคุณค่ะ The Chariot นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย The Chariot ครั้งนี้คุณมีเป้าหมาย คุณมี goal ประตูของตัวเองหรือยัง เมื่อคุณมีเป้าหมายมี goal ของตัวเองแล้ว ให้โฟกัสที่เป้าหมายบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ บางคนอยู่ต่างประเทศแล้วจะได้จับธุรกิจใหม่ๆนะคะ เป็นธุรกิจใหม่ค่ะ ที่เจ้านายมอบหมายให้ หรือคุณเป็นเจ้านายอยู่แล้ว คุณก็จะได้เดินทางไปศึกษาหาความรู้ แลกเปลี่ยนกับคนชาวต่างชาติ นั่นเองยังไงคุณก็ได้เดินทาง บางคนไม่ได้ทำธุรกิจ คุณอาจจะได้เดินทาง เดินทางใกล้ๆจะทำให้คุณมี inspiration ใหม่ๆ มีแรงบันดาลใจใหม่ๆ นั่นเองนะคะ ข่าวดีกำลังเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าคุณเป็นคนโสดหรือว่าคนมีคู่ก็ตามแต่ให้คุณโฟกัส จุดไหนที่คุณโฟกัส จุดนั้นแหละค่ะกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งไหนค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ พลังงานของคุณนี่คือ The Magician คุณโฟกัสที่เป้าหมายแล้ว คุณจะต้องลงมือทำนะคะ ลงมือเข้าไปสู่ที่จุดหมาย The Magician หมายความว่าคุณมีพลังงานแห่งการดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง พลังงานลี้ลับเนี่ย เห็นสิ่งที่คุณลงมือทำ คุณเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิ เป็นคนชอบสวดมนต์ ไม่ว่าคุณศาสนาอะไรก็ตาม บุญของคุณณตอนนี้มันได้เต็มเปี่ยมแล้ว การเต็มเปี่ยมแบบนี้ คุณจะต้องถ่ายเทออก ถ้าคุณไม่ถ่ายเทออกนะคะ แล้วสิ่งใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณได้ยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่คุณคิดอยากจะลงมือทำ ให้คุณได้ลงมือทำ อย่ารอความพร้อม เพราะความพร้อมไม่มีจริง มันก็จะต้องรอ รอ รอไปเรื่อยๆ ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นด้วยคุณลงมือทำเท่านั้นค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเงินจะเข้ามาหาคุณ เงินครั้งนี้จะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย จะมีคนหยิบยื่น คุณเห็นไหมคะ เมื่อคุณเอาดอกมะลิไปลอย ลอยในแม่น้ำ นี่คือแม่น้ำสายไหล แล้วอยู่ดีๆ พระแม่คงคาก็ได้รับรู้สิ่งที่คุณอ่อม สิ่งที่คุณยม พระแม่คงคา นี่คือองค์พระแม่คงคามาสื่อกับคุณ แล้วพลังงานลึกลับนี้ เราบอกเลยว่าเป็นพลังงานที่ห่วงใยคุณมาบอกกับคุณตรงๆ แล้วพระแม่คงคาก็จะหยิบยื่นเงินทองมาให้คุณ คุณอย่าลืมนะคะ ทรัพย์ของพระแม่คงคา ทรัพย์ในน้ำที่เขาบอกว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำ สินในน้ำก็คือสินทรัพย์ต่างๆอยู่ในน้ำเหลือมหาศาลนะคะ มากมายมหาศาลแล้วนี่คือ Queen of Cup นะคะ พระแม่คงคากำลังจะหยิบยื่นเงินมาให้คุณ แล้วเงินนี้เป็นเงินที่ท่านต้องการมอบให้คุณ มอบให้คุณเพื่อให้คุณได้ปลดล็อกจากทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังเจออยู่นั่นเองโห เราบอกเลยว่าพลังงานของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นี่คือองค์พระแม่คงคาพลังงานลึกลับที่เป็นห่วงคุณอยู่อย่างนี้ ทุกคนเกิดมาต้องพึ่งพาองค์พระแม่คงคาและพระแม่คงคาก็มาสื่อสารกับคุณโดยตรง คุณทำคุณเชื่อ คุณก็ได้แก่คุณ คุณไม่เชื่อ คุณก็ได้แก่คุณนั่นเอง เชื่อได้แต่อย่างมงายและอย่าลบหลู่นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณปรารถนาสิ่งใดคะนะคะ ให้คุณทำบุญทำกุศลเกี่ยวกับน้ำแล้วก็ทำตามที่แม่หมอบอก ชีวิตของคุณจะกลับมาสวยหรูอีกครั้ง ธุรกิจการงานของคุณจะกลับมามั่นคงและเจริญรุ่งเรือง คุณเป็นคนสวย เห็นไหมคะ คุณเป็นคนสวย คนมีเสน่ห์ รูปร่างหน้าตาอะไรที่ไม่แมทในชีวิตคุณ คุณจะไม่ออกจากบ้าน แม้แต่เสื้อผ้าและทรงผม แม้แต่กระเป๋าแบรนด์เนมต่างๆ นี่คือตัวตนของคุณ คุณเป็นนักบริหารที่ดี นักบริหารจัดการเรื่องการเงิน ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณบริหารจัดการเรื่องการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะปลดล็อก คุณจะชิวๆ มีแต่ความสุข สวยและรวยมากนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เราบอกเลยว่าทั้งพระแม่คงคาและพระแม่ธรณีมาสื่อสารกับคุณ แต่ตอนนี้เวลานี้พลังงานลึกลับนี้ เราบอกแล้วเลยว่าเป็นพลังงานของผู้หญิงมาสื่อสารกับคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ และนี่คืออะไรคะนะคะ นอกจากจะเป็นราชินีถือเหรียญ ราชินีที่มีความมุ่งมั่นในการจัดการบริหารองค์กร แล้วก็จัดการบริหารลูกบริวารนะคะ และก็สามีคุณเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณเป็นคนโสด ตอนนี้คุณไม่ได้โฟกัสผู้ชายนะคะ คุณโฟกัสในเรื่องเงินอย่างเดียว แต่คุณจะได้เดินทาง เดินทางนี้เพื่อเดินทางไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับธุรกิจที่สองของคุณนั่นเอง คุณรอคอยธุรกิจที่สองของคุณอยู่ ธุรกิจที่สองเนี้ย คุณกำลัง อาจจะเป็นธุรกิจโลกออนไลน์หรือไม่โลกออนไลน์ก็ตามแต่ หรือว่าธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายที่ก่อให้เกิดรายได้ก้อนใหญ่เข้ามาหาคุณ นี่คือพลังงานของคุณและพลังงานลี้ลับที่มาสื่อกับคุณด้วยความเป็นห่วงคุณนี้ เมื่อคุณได้ดูคลิปนี้แล้ว สิ่งที่ท่านอยากจะบอกกับคุณ ให้คุณได้ปลดล็อกในเรื่องความอ่อมความยมการนอนไม่หลับเท่านั้น แล้วทำตามที่แม่บอกบอกนะคะ เราบอกแล้วนะ เชื่อได้แต่อย่างงมงาย แต่คุณจะต้องลงมือทำด้วยนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ ถ้าคุณอยากจับเหยี่ยวได้ คุณก็ต้องไล่ล่าเหยี่ยว ไม่ใช่ให้เหยี่ยว อยู่ดีๆ เหยี่ยวจะวิ่งมาหาคุณให้คุณจับโดยอัตโนมัติก็ไม่ใช่ นี่คือ Knight of Swords ความสำเร็จมาด้วยความพยายาม ยิ่งคุณชอบไล่ล่ามากเท่าไหร่ สิ่งนั้นก็จะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย คุณเป็นคนที่ชอบนะคะ ประสบความสำเร็จคุณประสบความสำเร็จแล้วครั้งหนึ่ง แต่คุณอยากประสบความสำเร็จมากกว่านี้ ความสำเร็จด้วยความฉลาดด้วยความมุมานะ ด้วยความพยายามของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็เหมือนเป็นผู้ชายวัยฉกรรจ์ที่มีความทะเยอทะยาน ที่จะประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนั่นเอง และคุณก็เป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยว มีความมุ่งมั่นนั่นเองต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ นี่คือพลังงาน ลึกลับนะคะ ที่เป็นห่วงคุณมากๆ แล้วได้มาสื่อสารกับคุณนั่นเองณค่ำคืนนี้ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือสิบเหรียญนะคะ ตอนนี้เวลานี้ไม่เกินเดือนธันวาคมนี้ เราบอกเลยว่าให้คุณไปทำหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง เราบอกแล้วแค่นี้ไปดูหาดูว่าคลิปไหนที่บอกว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง แล้วนี่คืออะไรคะ สิบเหรียญ สิบเหรียญ ten of the Cup เมื่อคุณลงมือทำ ทำในสิ่งที่คุณรัก ทำในสิ่งที่คุณโฟกัส ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่งานเก่าของคุณ คุณจะได้มีงานที่หนึ่ง มีงานที่สอง มีงานที่สาม และช่วงนี้คุณกำลังจะกลายเป็นมหาเศรษฐี ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุข รวยเหลือๆ รวยล้นๆ รวยฉ่ำๆ แม้ว่าคุณจะเป็นคนโสดก็ตามแต่ คุณสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างได้ คุณไม่มีทางอ่อม คุณไม่มีทางยมอีกต่อไป พลังงานสิ่งไม่ดีไม่สามารถทำลายคุณได้ เพราะตอนนี้พลังแห่งศีลสมาธิปัญญาของคุณได้เต็มเปี่ยมแล้ว มันสั่นสะเทือนให้คุณได้ปลดปล่อยพลังงานนี้ออกมา แล้วจงใช้พลังงานนี้ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง คุณปรารถนาเงิน คุณก็จะได้เงิน คุณปรารถนาความสำเร็จในการงาน คุณก็ต้องลงมือทำแล้วนะคะ พลังงาน ของคุณที่คุณสะสมมาจนมันเต็มเปี่ยมณขณะนี้ ก็กำลังจะส่งผลให้คุณได้รับเงินก้อนใหญ่ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดานะคะ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่เป็นหลักแสนหลักล้านและที่สำคัญธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จเป็นร้อยล้านเป็นพันล้าน ลูกครอบครัวของคุณเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็ก คุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองค่ะ Oh my god นี่คืออะไรคะ นี่คือ Five of Cup นะคะ บางสิ่งบางอย่าง คุณอย่าลืมไปทำ บางคนไปปล่อยเต่า หรือบางคนไม่ได้ปล่อยเต่าก็ไม่เป็นไร หรือบางคนไปปล่อยปู เราบอกแล้วนะ ถ้าหาปูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อนุโมทนาบุญได้ แต่คุณอย่าลืมไปปล่อยดอกมะลิ เพราะนี่คือถ้วยของดอกมะลิ แล้วคุณจะต้องไปปล่อยที่แม่น้ำไหล แต่ถ้าคุณไปปล่อยปูได้ คุณก็โชคสองเด้งนั่นเอง ปล่อยความอ่อมป่วย ปล่อยความยม ทิ้งความอ่อม ทิ้งความยมออกไปจากชีวิตคุณ เพราะ การปล่อยปูหมายถึงว่าการตัดอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โชคชะตาจะนำพาให้คุณได้เจอปูตัวนั้นนั่นเองนะคะ ถ้าเขาอยากจะให้คุณปล่อย แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร อนุโมทนาบุญกับเขาก็ได้นั่นเอง หรือว่าคุณจะปล่อยปล่อยเต่า ปล่อยอะไรก็ตามแต่ที่คุณบริสุทธิ์ใจ เพราะพระแม่คงคาท่านยินดีรับที่คุณได้ปล่อยบริวารของท่านอยู่แล้วนั่นเอง นี่คือเสียงจากพระแม่คงคาที่มีมาสื่อสารกับคุณ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ เรารู้เลยว่าพลังงานลี้ลับนี้นะคะ ที่มาเป็นห่วงคุณและมาสื่อสารกับคุณนี้ คือใครก็คือองค์พระแม่คงคานั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ที่นะคะ หัวใจแตกสลายนะคะ ความอ่อมความยม นี่คือหัวใจแตกสลาย ความผิดหวัง ความเสียใจ คุณเคยผิดหวัง คุณเคยเสียใจ คุณยึดติดอะไรไว้ในเรื่องความรัก ถ้าในเรื่องความรักหรือว่าความอ่อมความยงที่มันผูกติดคุณไว้ตาตึงคุณไว้ หรือพลังงานที่คุณตาตึงเขาไว้ คุณเห็นเชือกสีแดงไหมคะ คู่คู่รักคู่เสน่หาที่คุณตาตึงเขาไว้ไม่ยอมปลดปล่อยเขานั่นแหละ เมื่อคุณไม่ยอมปลดปล่อยเขาสิ่งที่พระแม่คงคาหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรที่คุณไม่ปลดปล่อยเขาคุณเห็นไหมคะ เนี่ยเป็นด้ายสีแดงแบบเนี้ยผูกเขาไว้อยู่ สิ่งที่เขามาบอกว่านะคะ เมื่อคุณได้ทำแบบที่แม่หมอบอก หมายถึงว่านะคะ ดอกมะลินั่นแหละค่ะ แล้วคุณก็อโหสิกรรมกับเขาซะนะคะ เหมือนคุณไปลอยอังคารนะอ่ะง่ายๆเลยค่ะ เหมือนคุณไปลอยอังคาร ลอยความทุกข์ความอ่อมความยมนะคะ จิตบริสุทธิ์ของคุณฝากดอกมะลิไป ขออภัยแม่น้ำคงคา ขออภัยเจ้ากรรมนายเวรที่ผูกมัดตาตึง ที่คุณผูกมัดตาตึงเขาไว้ตั้งแต่อดีตชาติหรือชาติปัจจุบัน ให้เขาได้ไปอยู่ ให้เขาได้ไปผุดไปเกิดได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี อย่านะคะ อย่ามัดเขาไว้ อย่าตาตึงเขาไว้แบบนี้ คุณเองต้องเป็นคนพูดว่าสิ่งไหนที่คุณ เคยล่วงเกินนะคะ หรือมีพันธสัญญาผูกพันกับใครไว้จากอดีตชาติถึงชาติปัจจุบันก็ขอปลดปล่อยนะคะ ไปกับแม่น้ำคงคาณครั้งนี้ การลอยดอกมะลิก็เหมือนการลอยอังคารให้กับ คนที่คุณเคยนะคะ ผูกพันสัญญากันมา ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือใครก็ตามแต่เขาก็จะได้ปลดล็อกจากชีวิตคุณไม่เป็นอุปสรรคปัญหากับคุณอีกต่อไปนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นับจากนี้ชีวิตของคุณ Knight of Wands ชีวิตของคุณคุณเห็นไหมคะ นี่คือ Knight of Swords แล้วก็ Knight of Wands ชีวิตของคุณจะถูกปลดล็อกอย่างง่ายดาย การงานก็จะมีความราบรื่น สภาวะจิตใจก็จะไม่อ่อม จะไม่ยมอีกต่อไป เรื่องความอ่อมความยมจะไม่มีเด็ดขาด ด้ายแดงตัดขาดออกจากกัน ไม่ไม่ว่าจะเป็นด้ายแดงของคุณผูกพันกับเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าบุพการีหรือใครก็ตามแต่ที่ผูกพันกับคุณมาเนิ่นนานและยาวนาน เขาต้องการให้คุณได้ปลดปล่อย และครั้งนี้พระแม่คงคามาสื่อกับคุณเอง ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ นี่คือพลังของแม่คงคานั่นเอง แล้วชีวิตการงานของคุณจะมีแต่ความสุขจะโลดแล่น คุณรองานที่สองอยู่ คุณจะได้งานที่สอง แต่ถ้าคุณไม่ได้งานที่สอง คุณจะได้จับธุรกิจใหม่ๆ เป็นธุรกิจที่ท้าทายความสามารถ แต่ท้าทายความสามารถของคุณครั้งนี้ คุณมีบริวาร คุณมีความสุขบริวารพร้อมจะไปกับคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร บริวารของคุณก็จะคอย support คุณตลอดเวลานะคะ อยู่ดีๆ คุณก็ได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่ง แล้วได้จับโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่เจ้านายไว้วางใจให้คุณได้จับนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นี่คือ Two of Cups ความสุขที่คุณจะได้มาเจ้ากรรมนายเวรคู่รักคู่สัญญาที่ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน พ่อแม่หรือใครก็ตามแต่ณตอนนี้เวลานี้ นะคะ ชีวิตของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ถ้าคุณปรารถนาจะมีคู่รัก คุณจะได้เจอคู่รักที่แท้จริงนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณมีครอบครัวแล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง พ่อแม่ลูกตามที่คุณปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ และยังไงต่อคะนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ สิ่งที่ผูกพันกันมา คือสิ่งที่คุณจะได้ธุรกิจการงาน คุณจะได้จับธุรกิจการงานใหม่ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับเมื่อคุณได้ปลดล็อก ได้ปลดปล่อยทำพิธีกรรมแบบนี้แล้ว พิธีกรรมนี้เป็นพิธีกรรมขาวนะคะ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ และนี่คือเดอะสตาร์ชีวิตใหม่ของคุณถ้าคุณปรารถนาจะมีรักครั้งใหม่ มีครอบครัวคุณมีความสุขอีกครั้งแน่นอนค่ะ ถ้าคุณมี ถ้าคุณปรารถนาจะมีรักครั้งใหม่ คุณจะได้เจอรักใหม่ ตอนนี้คุณกำลังมุ่งทำธุรกิจของคุณอยู่ คุณจะได้ทำธุรกิจตามที่คุณปรารถนา ถ้าคุณมีความรัก คุณจะได้เจอคู่ soulmate ที่แท้จริง เพราะมันขึ้น Two of Cups และ The Star คุณจะมีออร่ามากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายณตอนนี้ เวลานี้ ความสุขอยู่ใกล้แค่เอื้อม ไม่เกินสามวันนี้ นะคะ คุณอาจจะไปทำ วันที่สามก็คือพรุ่งนี้คุณไปทำได้เลยค่ะ ถ้าวันนี้คุณได้ดูคลิปนี้ แต่ว่าวันไหนก็ทำก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องทำวันที่สามนะคะ เพราะว่าถ้าคุณบริสุทธิ์ใจแล้ว พระแม่คงคาบอกว่าทำวันไหนก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันที่สาม ธุรกิจการงานใหม่ๆ แต่ที่แน่ๆ คุณได้เดินทางแน่นอนค่ะ การเดินทางจะทำให้คุณมี inspiration มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา โชคลาภมาจากการเดินทางนั่นเอง อยู่ดีๆ โชคก็หล่นใส่คุณโดยไม่ทันตั้งตัวต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ อุปสรรคปัญหาที่คุณเจออยู่ณขณะนี้ในเรื่องการงาน มันจะง่ายเหมือนกอบปอกกล้วยเข้าปาก คุณเห็นราชสีห์อยู่ข้างหลังก็เหมือนแมวตัวหนึ่งนะคะ ราชสีห์ตัวนี้เป็นหมายความว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่ ที่นะคะ คุณเคารพนับถือ หรืออาจจะเป็นคู่แข่งของคุณที่มีความเก่ง มีความเหนือกว่าคุณ แต่คุณก็ไม่เคยกลัว ราชสีห์ก็แค่แมวตัวหนึ่งเท่านั้นเอง นี่คือถ้าคุณเป็นผู้ชาย ณ ตอนนี้เวลานี้ความมั่งคั่งในธุรกิจการงานของคุณ คุณจะประสบความสำเร็จก้าวไปสู่การเป็นหัวหน้างาน เป็นเจ้าของธุรกิจนั่นเอง แต่ถ้าคุณรับราชการคุณจะได้รับงานโปรเจกต์ใหม่ๆจากเจ้านายคุณ คุณเป็นระดับผอ.อยู่แล้วค่ะ เพราะมันขึ้น King of Wands นั่นเอง คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ เป็นคนที่มองมุมบวกแล้วก็เข้าใจคนอื่นนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่คิดนอกกรอบเสมอ ไม่ได้คิดหวั่นกลัวอะไร เพราะคุณรู้ว่าข้างหน้าคือความสำเร็จที่แท้จริงนั่นเอง โอ้โห เราบอกเลยว่าถ้าใครเจอคลิปนี้ The Best Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ และที่สำคัญคุณไม่เคยกลัวสิ่งใดทั้งนั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แต่ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้ว คุณหวังจะให้ลูกคุณประสบความสำเร็จ นะคะ ตามที่คุณปรารถนา เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปโฟกัสเขาค่ะ เดี๋ยวเขาจะรู้วิธีและเส้นทางของเขาเอง เขาจะได้รับการปลดล็อกได้รับอิสระทุกสิ่งทุกอย่างลูกคุณเป็นเป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนฉลาด เป็นคนมีไฟอยู่แล้ว ณ ตอนนี้เวลานี้ Page of Swords คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นศึกษาหาความรู้ แม้ว่าหนทางนั้นจะเป็นหนทางที่น่ากลัว คุณไม่เคยลองก็ตาม แต่เมื่อคุณได้ลองแล้ว มันคือความสำเร็จที่คุณภาคภูมิใจ เพราะคุณสามารถประสบความสำเร็จด้วยตัวคุณเอง คุณเห็นไหมคะ เห็นเด็กคนนี้ไหมคะ เขาเดินนะคะ มีแค่ไม้ ไม้เล็กๆ ไม้เล็กๆ ไม้เดียว มีความมุ่งมั่นเดินข้ามหน้าผาด้วยไม้เล็กๆ พร้อมกับถือนะคะ แสงสว่าง เขามีความ เขามีแสงสว่างในตัวแล้วถือคัมภีร์ คัมภีร์การศึกษาหาความรู้มีความมุ่งมั่น โฟกัสในสิ่งที่ปรารถนา และความสำเร็จนั้นจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เข้ามาหาคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจงรักตัวเองให้เป็นค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ณ ตอนนี้เวลานี้แป๊บนึงโอเคค่ะ นี่คือชัยชนะและความสำเร็จของคุณนั่นเอง นี่คืออะไรคะ Knight of Cup ความสุขอยู่ดีๆ คุณก็กลับมามีความสุขอีกครั้ง ไม่ต้องรอให้ใครซื้อดอกไม้ให้กับคุณ คุณจงซื้อดอกไม้ให้กับตัวเอง คุณจะได้รับข่าวดี เรื่องความรัก ถ้าคุณเป็นคนโสด จะมีผู้ชายใจดีนะคะ รูปหล่อ นิสัยดี มามอบความรักให้กับคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณ ความสำเร็จแบบยั่งยืนด้วย และที่สำคัญธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ คุณปรารถนาสิ่งใดคุณจะได้กลายเป็นมหาเศรษฐีตามที่คุณปรารถนา เพราะนี่คือสิบเหรียญ ราชินีถือเหรียญ นี่คือข้อความเราบอกเลยว่าพลังงานลึกลับที่เป็นห่วงคนนี้มาสื่อสารกับคนนี้เป็นพลังงานของพระแม่คงคานั่นเองนะคะ ที่ท่านมาสื่อสารกับคุณณค่ำคืนนี้นะคะ มาบอกให้คุณได้รับรู้ ให้คุณได้เข้าใจที่การเงินของคุณกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณโหยหา ด้านการเงินการงานและความสำเร็จเป็นความสำเร็จแบบยั่งยืน อย่าลืมไปทำสิ่งที่แม่หมอบอก เพราะนี่คือความสุขครั้งใหญ่ บางคนจะได้เดินทาง เดินทางไปต่างประเทศ อันนี้องค์พระแม่คงคากำลังมามอบความสุขให้กับคุณ มาบอกวิธีการในการที่คุณจะพบความสุขในเรื่องการเงินและการงานแล้วเงินกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ครอบครัวของคุณจะกลับไปมีความสุขอีกครั้งนั่นเองนะคะ คืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ